สวัสดีครับ นี่คือที่เด็ดมวยทีวี ที่เด็ดมวยทีวีวันนี้ชี้ไปที่มวยมันวันศุกร์นะ True for You ยี่สิบสี่ วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทางช่อง True ยี่สิบสี่ มวยมันวันศุกร์ประกบคู่โดยโปรโมเตอร์โบ๊ทวันนี้มาพร้อมเรทราคาต่อรองเบื้องต้นพร้อมมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งก้องธรณีนายกการอุบลเจอกับเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณ วันนี้ต่อน้ำหนักสองปอนด์นะก้องธรณีมาร้อยหนึ่งขณะที่เพชรมงคลร้อยสาม จังหวะฝีมือครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่นะก้องธรณีนี่มวยขวาอาวุธขวาหนักแรงในเหนียวแน่นศอกคมเป็นมวยเปิดเกม ขณะที่เพชรมงคลจังหวะฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหนักแรงพริ้วหลักเหลี่ยม ไอ คิว เลทเปิดขึ้นมานะก้องธรณีนายกการอุบลเนี่ยต่อสิบเก้าวันนี้ให้ต่อไปที่ก้องธรณีมองว่าก้องธรณีนี่กระดูกมวยเบอร์มวย ประสบการณ์นักแข่งโป๊กวันนี้เบียดบทเบียดบทจะใช้ประสบการณ์ที่ดูดีกว่าสรีระรูปร่างที่ดูดีกว่า เบียดนะเบียดเฉือนเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณแบบสนุกสนุกเลทนะก้องธรณีต่อสิบเก้ามาที่คู่สองเป็นศึกล้างตานะ เพชรพนัสนออนุวัฒน์เจอกับนี่เลยกุยอดกุมารนะรถสวยจ่าเจต วันนี้เพชรพนัสต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะเพชรพนัสมา ร้อยสี่ขณะที่ยอดกุมารมาร้อยห้า เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เปิดเกมบูดุดัน มวยคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นยอดกุมารนะวันนั้นยกห้านะเดินเบียดเดินบทเดินดึงกระชาก หูหลักเหลี่ยมดูดีกว่าแต่วันนั้นไม่ผ่านกรรมการให้แพ้วันนี้ได้ล้างตาอีกทีหนึ่ง เลทเปิดเพชรพนัสต่อห้าสี่หงแดงให้รองไปที่ยอดกุมาร มองว่ายอดกุมารนะโอ้โหขอบอกว่าเปิดเกมบูดุดันมวย รถสวยจ่าเจตสายพลิ้ววันนี้ไม่ยอมใครอยู่แล้ววันนี้จะต้องเดินเบียดเดินบทเอาคืนให้ได้วันนั้นแพ้แบบเฉียดฉิววันนี้เบียดไปเบียดมาเบียดไปเบียดมาหงแดงมองว่ายอดกุมารเนี่ยเป็นมวยเปิดเกมจะเบียดเฉือนชนะเพชรพนัสนอนุวัฒน์ล้างตาได้เป็นผลสำเร็จเลทเปิดนะเลทเปิดเพชรพนัสต่อห้าสี่ มาที่คู่สามหนึ่งเอราวัณเจอปืนใหญ่พอหลักบุญ หนึ่งเนี่ย มวยขวานะ แข้งขวาหนักแรง ถีบ สายตาดีมากเป็นมวยเปิดเกมในเหนียวแน่นขณะที่ปืนใหญ่เนี่ยปืนใหญ่นี่ซ้ายนะ ซ้ายหนักแรงในเหนียวแน่นวันนี้นะเรทเปิดหนึ่งต่อรองหงแดงให้ต่อไปที่หนึ่งเอราวัณนะมองว่าหนึ่งเอราวัณเนี่ย วันนี้นะดูว่าเร็วกว่าคล่องตัวกว่า อาวุธมวยเยอะกว่าวันนี้นะในไม่จำเป็นต้องปะทะถ้าจะเป็นต้องปะทะก็ตั้งแขนสู้แทงแล้วคาแทงแล้วคาใช้ อาวุธที่ตัวเองดีมากๆคือลูกถีบถีบวางแข้งถีบวางแข้งวันนี้พลิ้วไปเรื่อยจะเบียดเฉือนชนะปืนใหญ่พอหลักบุญ มาถึงคู่เอก คู่เอกมวยใหญ่นะ คัมภีร์เทวดาสิทธิคุณเจอกับจอมโหดทีเด็ดเก้าเก้าเป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ จังหวะฝีมือเนี่ยก็ต้องคัมภีร์เทวดานะซ้ายหนักแรงเป็นน้องชายของเดชเทวดาฤทธิเทวดาคัมภีร์เทวดานี่ถือว่าเป็นน้องคนสุดท้อง โอ้โห จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ไม่ต้องพูดถึงขณะที่จอมโหด แข้งซ้ายหนักแรงในเหนียวแน่น วันนี้หงแดงชอบมาที่ความเร็วนะ ความเร็วของคัมภีร์เทวดา เบียดบทเบียดบทวันนี้จะเฉือนชนะจอมโหดทีเด็ดเก้าเก้าได้แบบสนุกเลทเปิดต่อรองนะ วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่คัมภีร์เทวดา นี่คือทีเด็ดมวยทีวี มวยมันวันศุกร์มาพร้อมเรทพร้อมมวยรักมวยชอบ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ วันนี้เวลาหมดหมดเวลา ก่อนจากกันขอให้ เอฟ ซี ทุกคนปราศจากโรคภัยไข้โควิด เฮงๆรวยๆกันทุกคน วันนี้สวัสดีครับ